วันนี้เราจะสร้างฟาร์มวัว นะใน Minecraft Pocket Edition ในช่วงเอาชีวิตรอดนะครับถ้าผมแล้วไปรับชมได้เลยไป โอเคครับก็กลับสวัสดีนะครับ วันนี้อยู่กับอ้ำเหมือนเดิมนะครับ วันนี้จะเล่น Minecraft เป็นเช่นเคยนะ ส่วนตอนนี้ผมกินลูกอมอยู่ นะ วันนี้ เราจะมาสร้าง ฟาร์ม ฟาร์มอะไรเหรอ ฟาร์มวัว ถูกแล้วฟาร์มวัว ซึ่ง นะ เราจะใส่อะไรก็ได้นะ พื้นที่ที่ผมต้องการน่ะเป็นพื้นที่เรียบที่สุด ที่หาได้เนี่ย อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย อันนี้ไม่เรียบพอ ต้องที่ไกลๆหน่อย ไกลไหนดี ตรงนี้แล้วกัน นั่นตรงนี้แล้วกัน แล้วผมยังไม่ได้คราฟของเลย เอาที่ขุด อืม เอาตัวคำก่อนเลย เดี๋ยวเผื่องง ระดับแรกก็ขุดดินตามอำเภอใจแล้วก่อนนะ เอาที่ขุดหินก่อน เดี๋ยวเปลืองเหล็ก นี่นี่ที่ขุดเลย ถ้ายังจำ pickaxe อันนั้นหรือเปล่า มันก็ pickaxe ทองที่มันเก่าทรุดโทรมเนี่ย เนี่ย เนี่ย ก็คือสาเหตุที่ผมต้องเลิกใช้ pickaxe นะ แล้วก็ปลั๊กไฟด้วยนะ ถ้ามาปลั๊กไฟ creeper บึ้มฟาร์มเราได้ เป็นกระจุยกระจายหมดเลยนี่แน่เลย ซึ่งซึ่งตอนนี้มันทำง่ายๆอยู่ อ่ะ มันก็นานอยู่นะ เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดไปที่ตอนที่ทำเสร็จเลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลย ไป โอเคนะ เดี๋ยวผมจะ คราฟกองก่อนเลย เดี๋ยวใช้ไม้นี้ บอกว่าสิเปลืองไม้เหลือเกินเหลือเกิน อืม ยังจำรถเก่าๆที่แสนเก่าๆได้ไหม ยังยังไม่พอเอามาอีกนิดนึงสามสองหนึ่ง สามสี่พันไม่พอ ยังมียังมียังมีอีก สองหนึ่งสิบสองก็พอแล้ว เราไม่ต้องทำ เราไม่ต้องทำอะไรขนาดนั้นหรอกสักประมาณเจ็ดคูณหกไป นี่ อุ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนนะ ควาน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  โอเค เดี๋ยวต่อไปเรื่อยๆเนี่ย เอาแบบมีเหลี่ยมหน่อย นิดนึง นี่คือเหลี่ยมแล้ว นี่คือเอาทุบตัวคำด้วยนะ ทุบตัวคำด้วย นี่ นี่ แค่นี้ก็พอแล้ว ไม่ต้องบูว่าขนาดนั้นหรอก นี่ นี่นี่ นี่นี่ นี่นี่นี่ นี่นี่นี่ โอเคหมดพอดี เดี๋ยวผมทุบส่วนเกินกับนี่ ส่วนเกินที่ว่านะ โอเค นี่คือส่วนเกิน แต่ผมจะไม่เอาส่วน ผมจะไม่คาบต่อนะ เพราะมันเปลืองไม้อย่างเยอะ เนาะ อย่างเยอะ เออ ไม่ใช่อย่างนี้ แบบเนี้ย เฮ้อ เร็ว เวลาว่างมาก็ยาก ยาก นี่ไง ใกล้จะหมดแล้ว โอเค หมดแล้ว เดี๋ยวเราจะเตรียมตัวแปะไฟด้วย เพื่อเพิ่มความสว่างนะ ไม่ใช่ความมืดนะ ความสว่างนะ บอกไว้ก่อน พอเผอิญทีนี่ ขึ้นมาทีนี่เจอ creeper บึ้มบ้ามบึ้มบ้ามบึ้มบ้ามเลย โอเค วางไปเรื่อยๆเนี่ย โอเคเสร็จแล้ว วางเตียงก็นอน อืม สบายมาก ทุบเตียงดีไหม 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 ไม่ดีกว่า อ่ะ วางเตียงไปที่นี่แล้วก็ checkpoint อ่ะ checkpoint ดิ โอเค checkpoint เสร็จแล้ว จากนั้นเดี๋ยวผม มาทางนี้เลย มาทางนี้เลย ยังจำตอนที่เราผ่านได้ไหม ใช่ มีรั้วอยู่นะ เดี๋ยวระวังน้ำดีๆนะ นี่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  ขโมยรั้วนี้เลย ขโมยนี้อย่างดีดี ประหยัดไปหน่อย เรียกว่าไปกัน งบอ่ะ เอ้ย จมน้ำไปแล้วหนึ่งตัว ทางขึ้นขึ้นอุ้ยเอ้ยเอ้ย มึนตื้อเลย อุ้ย ทำไมมึนตื้อ อืม เอาเป็นว่าช่างมันดีกว่า โอ้โอ้เอ้ย จะขึ้นยังไงวะ อันนี้มันต่อเหรอ อืม เดี๋ยวผมจะปิดตรงนี้ว่า ผมเพราะว่าผมเห็นเหล็กอยู่ อ่ะ นี่ไง นี่ไง จำของเก่าได้ไหม นี่ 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 เอาแบบมีเหลี่ยมด้วยกัน เนาะ โอเค เสร็จแล้ว รั้วตรงนี้จะใช้อะไรดี เป็นคำตอบที่ดีมาก ก็คือ ไม้ที่มันเป็นสี นี่ทีนี้ เอาทำประมาณสองอันก็เพียงพอแล้ว ไม่ใช่อย่างนี้ จริงๆเอาไม้แบบนี้อ่ะ นี่ เอามาสักอันหนึ่งแล้วก็ครับรั้วได้เลย เพราะว่ามันมีคนบางประเภทนะ เออไม่ใช่อย่างนี้ ไม่ใช่อย่างนี้ โอ้ยเนาะ ไม่เป็นเนเธอร์แท้ๆ นี่ไง เรามองจะได้จำสีได้ว่า ตรงนั้นไม่เป็นตรง ตรงนั้นเป็น ฟาร์มอะไร ฟาร์มอะไรอ่ะ จะได้จำได้ นะ วิธีต่อไปคือ เตรียมกองข้ามไปเลยเนี่ย เอาประมาณนี้เดียวพอ ผมจะเอาฟาร์มอะไรนะ ฟาร์มวัว เดี๋ยวผมล่อวัวมาสักพักหนึ่งก่อนนะ เดี๋ยวผมกลับมาอีกที วัวจ๋ามานี่เร็วๆ วัวจ๋ามานี่เร็วๆ มานี่หน่อยวัว มีอีกไหมวัว มอ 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 การล่าวัวนี่อะไรเป็นอะไรที่มันยากกว่านี้นะ มัน โอ้ยเนาะ ค่อยๆโยนแล้วกัน หยุด กินเนื้อก่อน เอ้ย ไม่สนใจ ไม่สนใจหรอ ยังไม่สนใจหรอ มา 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 วัว วัวถอยหลัง เดินถอยหลัง แบบนี้ ถอยหลังมาทางนี้หน่อย ก็เดินถอยหลังแบบเทพเทพ อ้าว ทำไมเหลือตัวเดียว อ๋อ เข้าใจละ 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 มันติด มันติดจริงๆด้วย ทุบด้วย ไปแล้ว เดินถอยหลังเหมือนเดิม อืม ฟาร์มวัวนี่อะไรที่ง่ายๆนี่ๆเลย นี่ขึ้นอย่างนี้ โอ้ยตกใจหมดเลย นึกว่า ซอมบี้ ซอมบี้มาจากไหน ซอมบี้ดิ อืม ค่อยๆไปค่อยมา มันจะมาห้องเนี้ย ห้องเนี้ย ห้องเนี้ย ค่อย ค่อยๆไป ค่อยๆไป อืม อืมฮึค่อยๆไปค่อยๆไป เดี๋ยววัวอันตรายอุ้ยก็จะถึงแล้วก็จะถึงแล้ว อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว ถึงแล้ว ได้เวลาเข้าโค้งแล้ว ให้อาหารกันเลย เฮ้ย นี่นี่ไงหลอก อือหือสุดยอดเลยวัว วัวไม่ใช่นี้ขอยืมใช้หน่อย หม้อหม้อหม้อ หม้อแกงกับบ้านแล้ว ในอนาคตนะฟาร์มวัวจะใกล้ แล้วก็จะอยู่ใกล้ฟาร์มอืม ทีนี้จะเป็นฟาร์มไก่แทนนะ ตัวอีกเขตหนึ่งก็ฟาร์มหมูฟาร์มแกะเป็นตาม ตามลำดับนะ ซึ่ง ผมยังไม่ปิดคลิปง่ายหรอกนะก่อนที่จะจบนะเพื่อไม่คลิปยืดเวลานานเกินไป เราจะใช้ดี อืม เราไปเปลี่ยนสีดีกว่าดีกว่าไหม ซึ่งเราต้องการสี แดงมาหนึ่งอัน สีเหลือง สีเหลืองซึ่งนับว่าหายากยังไงไม่ต้องพูดถึงเลย สีเหลือง แล้วก็มายำรวมกัน อืมกรอบมากเกินแล้วก็สีส้มสีประจำช่องของเรา เฮ้ยจริงด้วยดิเฮ้ย เอาจริงจริงดิ ไก่นี่น่ามันจะหาเรานะเพราะมันเป็นสี มันก็ติดทางเกินขอจับไมค์ก่อนแป๊บนึงโอ้ยเนาะผมฟังชอบดูตลอด อืมโอเคแค่นี้ต่อไปทุบเตียงเก่าของเรา ทำเตียงสีส้มไว้เพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่า เตียงนี้เป็นสีส้ม สีส้มนั้นพอพอทุกที่ทุกเวลานะเดี๋ยวผม ดูฟาร์มวัวก่อนนะ ลูกโอ้โหลูกเป็นอย่างนี้สวัสดีครับลูก ลูกผมตีหูงอนเลย นะบอกได้ว่าวัวงอนมากงอนที่สุดเลยนะเดี๋ยวผมขอยัด ปิดคลิปกันนะกันนะครับ สำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะบ๊ายบาย